สบายดีสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็พบกับช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน มื้อนี้น้องดรีมก็สิเอารถจักรไปแปลงกันทุกคน ตอนนี้ก็กำลังสิเอาขึ้น ไปทุกคนไปเป็นกำลังใจพ่อแม่เอาขึ้นกันเลย <laughs> ทุกคนขณะนี้พ่อกับแม่น้องดรีมเนาะก็ยุ่งรถขึ้น
เอารถไปซ่อม
ไปซ่อมกันบ่ติดบ่ได้
อ้าวเป็นกำลังใจให้สู้สู้
ไปขึ้นไปถึงแม่กับแม่จะไปขึ้นเรือไปถึงค่ะ
ทุกคนมงรถฟากหนึ่งบ่มีอันอัดเลย
มั่งแล้วบ่
อ๋อ
โอ้มื้อนั้นเด็กน้องดรีมได้ซุกก้นรถเข็น
เออ เป็นอย่างบ่ได้ติดบ่ได้นะ
เอาทำไม สวัสดีทุกคน
เอา เอาหัวเทียนมาพัดแล้วก็บ่ได้
เมื่อกี้ขาซุกรถเนาะเอาพ่ออู้รถไป
จะเอารถไปแปลงให้น้องดรีมก่อน
น้องดรีมบ่มีรถไปอันอัพคลิปไปเฮ็ดคลิปลายมือแล้วอยู่แต่เฮือน
เฮ็ดอยู่แต่เฮือนเนาะ
เพราะว่ามันติดบ่ได้สงสัยมันเป็นน้ำระบบไฟปก
เอามื้อ
นี่
จะให้สร้างเพิ่นเบิ่ง
นั้นแน่ตอนทำอิฐทำได้ตอนทำอิฐเฮาซุกเนาะดิบเนาะ
สุก
ซุกแล่นแม่เป็นคนขี่น้องดรีมซุกสตาร์ทพัดได้
เนาะ
ได้แล้วก็มอด
ข้ามมอดมาและบ่ได้เลยแล้วบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
แม่นแล้วเนาะ คือพ่อยันเบิ่งมื้อเช้านี่แหละยันเบิ่งแล้วบื้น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 แล้วก็มอดมอดแล้วติดบ่ได้เลย
มอดดับ
ไปสร้างเพิ่นก่อนนะหาสร้างเพิ่นแปลงให้ เฮาบ่แม่นสร้างบ่ฮู้จักเลย
บ่ว่าสิหมดเท่าใดเด้
โอเคทุกคนไปไปกันเลย ทุกคนตอนนี้ก็กำลังออกไปเนาะ
เออไปได้นะ
อ๋อ
ไปเข้าใจ
อืม เอ้ย ออกรถแหงยามใดเกือบปีนยามนั้นจ้ะ <laughs> นี่รถตัวที่พ่อน้องดิมมัดเนาะเป็นแบบนี้เลย เสื้อกมามัดแบบนี้เลย จ้องฟังพุ้นหลายกันฟังนี่
ไปเถอะนะนอกทาง
นอกทางแว่นคุณทุเรนเนาะ
แว่นอ่าบ้านไปแปลงไอ้ที่ต้อง
อ๋อ บ้านตัวอันตัวที่น้องดิมเคยแบบแปลงตีนรถอัน อันอีอีแตนนะทุกคนเนาะ รถพ่อก็แล่นไวบ่ได้อีกได้ทุกคนเนาะ <laughs> ไม่เคยค่อยอันขี่ไป คือมือมือไหนวะ มือนั้นเนาะพ่อเนาะ
ได้ได้
อันไปเอาอันนั้นน่ะ อันอยากอยากขี่ไวแล้วว่าอันรถมอดปั๊บไปเลย <laughs> คักเลยแบบนั้น ติดกับว่ากันยาก <laughs> อยากขี่ไวสุดท้ายได้ซากันเก้าซะพอ <laughs> นี่ทุกคนตอนนี้ก็อันสิออกทางแบงแล้วเนาะนี่ฮอดทางแบงแล้ว
ห้อนสร้างแล้ว
ห้าอันอันอยู่ห้านตัวเขาไปแปลงรถเป็นบ่ฮะ
แม่งอยู่ห้างตอนนั้นเราแบบ
อ๋อนี่ไปห้านเดิมทุกคน ห้านตัวที่เราเคยแปลงรถตักตักเนาะ ว่ารถแสน อันนั้น โอเคทุกคน ข้ามทางไปเลย มาเบิ่งกันเนาะสิเอารถเอาไดอันเอารถลงเอาไดเอาขึ้นแล้วก็ในหิ้วขึ้นเอาลงสิได้ห้ามจากคนบ่เนี่ยจ้ะ โอเคทุกคน เอาลงกันเลย ทุกคนตอนนี้พอนางดิบกำลัง อันแกะเสือกเนาะ
เชือกเอารถลง
แม่ แกะเสือกเพื่อเอารถลง ทุกคนตอนนี้ก็แกะเสือก ออกไปที่หิมห้อยหลับไป
มารถลงซอยก่อน
เพื่อรถลง
อ่ะฮะ เราเราเลย
ตอนนี้พ่อก็จะเอารถลงเนาะ อืม อืม โอเค
ติดบ่ได้ จะมันเป็นน้ำมันเด้อ อ่าใส่มาแล้วมาวันนี้ มาวันเสาร์นี่
เฮ้ยพ่อรถแฟด คือกันเลยสีคือกันเลยพ่อ รถมีแฟด <laughs> โอ้ นี่สีคือกันเป๊ะเลย
อ่ะ สร้างเพิ่นเบิ่งให้ ติดบ่ได้ว่าเป็นน้ำหัวเทียนกับมั่งเบิ่งแล้วกับบ่ บ่ได้ มันเบิ่นเบิ่นแล้วมันเร่งบ่ขึ้นนะ
บ่มอด นี่
บอด อ้าว
ตอนนี้มันกำลังเบิ่งรถอยู่เนาะว่าเป็นย้อนหยัง ติดบ่ได้
คือบ่มีไฟนี่บ่คือรถคันนี้
ได้อยู่วะ ได้นี่ไปเลยเนาะ
มาได้หอกไข่มาบ่บ่มีน้ำมัน
ที่มันก็
เดี๋ยวเร่งได้ทำไม
ได้ยังมันบ่อยเนาะ ตกลงหรอก
รถบุ๊กสมควรเนาะ ซาเล้งคันนี้นะธรรมดา
ติดบุได้อีก
มาเอากบลงมากบกบออก
บูเนี่ยสิแป้งเราเอาเลย มังจักมันไปแหละ เครื่องนอกมันน่ะ ผมมีแนวสิแป้งแล้วน่ะ
แปลงหมดละอย่างซั่น
เออ
ซอน่ะ
ว้าวมันน่ะ
ซอ
ใส่
เรือมันอยากติดมันก็ติด
บ่อยากติดหรอกแล้ว
ที่นี่ก็ติดได้เบิ่มเบิ่มอยู่เนาะ
อืม
เราไปเราติดบ่ได้
รถนี้แบบนี้แปลงเนี้ย
แต่ว่าแล้วคันนี้สิเป็นคือกัน
ก็คือเพราะมันตายเลยตายแล้วตายเลยในนี้ติดได้ง่าย แต่แค่ว่ามันติดได้อยู่แต่ว่ามัน ออกแอ๊กนะ
มาเอากบออกเลย
มาวันเสาร์ครับ เวียกสี่มื้อ ไปวันจันทร์เนาะ
แล้วเหรอที่
ยังบ่แล้วนะยังอันซื้อมาหันหกสิบหกแก๊ส หกแก๊สปูได้แต่ห้า
<laughs> เอากลับคืนมา
เป็นไงเนี่ย
ยังสิบ่พออีกสามสิบแก๊ส โลหกสิบ โอ้ ปูได้ แก๊ส ยังสามเป็นเอาได้ ใหญ่เลย
มาจากมันลูกมึงถึงจะ
ราคาก็แพงนะสี่ร้อยห้าสิบพุ่นน่ะแก๊สนึงนะ
แกะกบออกแล้วนี่นะ
นักของเวียดได้นะ
แสนง่วง
อืม กะโล
เพราะว่าว่าสิแปลงแล้วบัดนี้นะ <laughs>
เบิ่ง
ฮะ ห่านเขาไฟเนาะ
รถก็เก่าได้แล้วเนาะ
บ่ไปซื้ออยู่สวนนี่บ่ได้ปะ
มา บ่
เปลี่ยน
แกทุกคนเพิ่นก็เริ่มแปลงแล้วเนาะ
บ่ได้ ซื้อ สิบปีแล้วนะไปแต่สองพันสิบ
โอ้
โอ้ได้มางรถออกเนาะ
ยังเป็นฐานใหม่อยู่
เริ่มเติมได้หรอสอง
เออเจ็ดปี
สิบสองปีนี่นะ สองพันสิบอ่ะ
มันแพ้เครื่องเรื่องเลาะของเว้ย ของกันข้ามกับมัน
นี่ตอนนี้เพื่อนก็เริ่มแปลงแล้วทุกคน
ก็ตกค่าทิ่มแล้วเนาะ
เป็นย้อนอย่างกับพวกหูเธอรถ <laughs>
ค่า ค่าอะไร เฮ็ดเอง ผู้เฒ่านั่น เอาลูกพี่หน่อยมาฆ่าที่เล่า
จอดไว้แล้วตายเลยว่ะนี่ จอดไว้แล้วติดบ่ได้วะ
เงินเนาะ
โอ้ตีก็ติดบ่ได้ เมื่อเช้านี้มาติดทันเบิร์นอยู่เบิ้ลหลังลิงบ่ ยังบ่ออกแล้วก็มิดที่นี่ติดบ่ได้เลยบัดนี้
แล้วก็บ่ได้เลยมา
ใส่ขอบฟืนขอบไฟอย่างเงี้ยแม่ง
เป็นย้อนไฟที่มันเนาะ
ว้ย เฮียเล็กเฮียเล็กเนาะโอ้ร่ำรวยไปลงเครื่องให้ เคยได้ผู้ละแสนสองแสนให้ผู้ละสามสี่แสนหมดอย่างเงิน
อืม
กรรมกร อีหนูน้อย
อันนั้นมันท่อน้ำมันวะเนาะดำๆหั่นน่ะ ตัวเอาออกหั่นน่ะ
เนี่ย
อ่า
กินลงไป
บ่
โอ้
ท่อ <laughs>
ย ตายเรื่องเมียน้อยนะ
อันท่อใหญ่ๆน่ะดิตกกบกันอยู่หั่น
ป๋า
อันนี้
ได้นั่นป๋าอีได้นี่แหละอี
ท่ออากาศ
อีเมียน้อย
อือท่ออากาศ
มันจะอยากได้
มากไปกันอยู่
บางเทื่อก็ บางเทื่อก็ยืม กู้เงินว่าค้าขายก็มีบางคนกัน
มันว่ามีอันหนึ่งตันขี้เหงื่อตันบ่
นี่ มึงพออันนั้นจะดำหมดอันหยังก็
น้ำมันซึมบ่บ่เนาะ
เบิ่งเครื่องจักรดำดำ
เขาบิวเขาเขาบิว
ขบิวอะ เอาออกเลย
มันสิล่าง
ล่างก็บิว
แกมันซื้อเอาฟืนเกียบ่ลง เกียมันเก่าวะ
เอาฟืนไปลงให้ไอ้หมูนะที่เย็นฟืนลงในหัน
ว่า
ป้อน้ำออก
แกมาเบิดทุกอย่าง
น้ำมันเดือออกอะเนาะ
น้ำมัน
น้ำมัน โอ้
ดีอยู่นะนก
น้ำมัน
อันนี้เขาจะบอกว่า ขั้นขาดตัวนี้กับบ่ได้คือกันรถ
ยันเลยแล้ว
ไม่ใช่นะ
อืมยัน
หัวใจมัน
ยันมึงดู
ว่าไฟมาหัวใจมัน
โอเค โอ้หมดหมดเลย
รถมันน้อย
โอ้ได้ละ ว้าว
พอไปลองหันกระแจกกัน
บ่ดูดเลย มันบ่ดูดน้ำมัน
บดูดน้ำมัน เฮ้ยทุกคน พอจะพอว่าติดบ่ได้รถบดูดน้ำมัน
สร้างเพื่อสิย่านเป็นน้ำวาวมันว่าซั่น เบิ่งวาว
เบิ่งวาวเนาะ
มันบ่ดูดน้ำมัน
โอ้ มางรถนี่ก็คักเกิดได้พอเนาะมางออกแล้วเอาเข้าบ่ได้สวลูก <laughs>
โอ้
ทุกคนสิแปลงได้บ่โอ้ยเกือบยก
แปลงได้อยู่ดอกสร้างเพิ่นเก่ง
แหม
มาก มากมึงเลย
นี่
เก่ง
เอา
นี่
เพราะว่านั่นหรอวะประกาศทั้งการเลยวะ ที่บ้านโลก เรื่อง
ยัง
นั่งวะ
ลาว
โอเคทุกคน
ลาวบ่ได้เตะ
นี่ ตอนนี้สิเอาน้ำมันใส่เนาะ
สุดใหม่ๆนี่บ่ได้เลยใครจะสุดเขาบอกสูผ้าเท่านั้น ว่า
เขาเขากวดสอบว่าลาวบ่อันนี้จริงนักเตะมันเตะดีเออสี่สิบห้าลายมั้ง
เอาน้ำมันใส่บน
กรณี เขาบอก
น็อต
แพมมันโกโก้
ให้หันง่าย
จับจักสองปี เขาบอกคำแพงหมดเลยนะเจ็ดแปดคนน่ะเขาเมียเขาคุกไว้
นี่
หมดหัวหน้าหมดสตาฟโคตร
ไม่ตีนะง่ายเลยไม่
หันออก
เขาก็ไล่
หันออกมาหันเข้า
ออกโคตรแล้วก็จับติดคุกพร้อม อ๋อ
โอ้ตะกี้ลาวอยู่อาเซียนนี่ก็สู้
นี่ทุกคนตอนนี้เพิ่นก็ม้างแล้วเนาะ ม้างออกเป็นอันเป็นอันเลย
เลี้ยงแบบงัวมาเลี้ยงแล้วก็สิ ได้ตัดให้มันกิน บ่พอก็สิได้เอาเฟืองเสริมไป
อืม
กินไปซั่นเนาะ เฟืองก็เบิดไปละ
รถก็
คอกนึงละ
อันบ่นี้บ่มีแล้วเพิ่นเอาออก น้ำมันดำเลยเนาะ
มันบ่ได้ติดอยู่รถ เครื่องมันประกอบมันมันง่ายๆเนาะบ่เห็นเนาะ คนสิมาเป็นรถได้
หลายอันที่หลายอันว่า
เพิ่นคิดว่าง่ายๆก็ง่ายแต่บ่ มันบ่ฮู้นะ
เห็นว่าจีนมันเฮ็ดเล่นมีโรงเรียนนี่เฮ็ดใส่นักเรียนมันเนาะ
อืม
ตัวดีมันก็ไปขายราคาหนึ่งตัวรุ่นบ่ดีก็ขายราคาหนึ่ง
ตามเกต
ตามเกต
ตามเกรด ตามสินค้า
อืม
เกตเกตดีก็ขายตาม
เกรด เกรดบ่ดีก็ขายตามเกรดบ่ดี
เบิ่งมันแต่ง คนมันไปเชี่ยวชาญต่างประเทศไปลอยเอาความรู้ของพวก ต่างประเทศยุโรปยุโรปมาเห็นบ่มันมาพัฒนาบ้านมันบ่ได้ดนมัน
บ้านเพิ่นประกอบแล้วค่อยอันนั้นค่อยถ่าย
โอเคทุกคนมาเพื่อสิประกอบน้องดิวสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้เพิ่นก็กำลังอันประกอบคืน อืม
นั่นแหละสร้างเพิ่นกำลังประกอบ เครื่องจักรคืน
บ่ได้ติดตามเลย
เบิ่งคือสิประกอบยากเนาะ
บ่บ่ได้ติดตามโดนแล้วบ่เพิ่นว่า
<laughs> เออสร้างเพิ่นก็ง่ายอยู่เราเบิ่งมันก็ยากหั้นแหละ
บ่จื้อเลยตัวใดจะเฮ็ดตัวใดซะวะ
คันนั้น
เอาน็อตใส่บ่บ่ จบแล้ว
คันตู้นั้นบ่ตายนี่ญาติบ่บ่ทันมีการเปลี่ยนแปลง ตู้ดวงใจเนาะ
<laughs> เบิ่งดูประกอบก่อน ติดได้บ่
สมัย
<laughs> รอลุ้นนำกันทุกคน
ว่าสิติดได้บ่เนาะ
<laughs> ได้
สมัย
ตอนนี้เพิ่นก็กำลัง
ก็ดีน้องดีมก็สิง่ายหน่อยหนึ่ง
สมัยตู้
อือ
ดวงใจยัง กำกระทรวงกลาโหมอยู่เนาะ โอ้ตู้ดวงใจนี่เนาะฮักฮักไอ้น้อง แพงไอ้น้องขนาดนี้
ปิดก่อนแม่น
นี่เพิ่นก็ประกอบแล้วนะทุกคน ลองติดเบิ่งว่าสิติดได้บ่
คันว่าเอาเงินก็จะสิไปไว้ไสเนาะ โอ้ โอ้เพื่อน
หึไฟแห้งวะ
มันเยอะขดมือพี่น้อง
เพื่อน
<laughs> ไฟดูดเลยวะ
มันจะ เงินก็จะสิไปไว้ไสเนาะ
แปลว่าได้แล้วบ่นี่นะ เอานี่ใส่หน่อยเนาะ
มันจะเป็นเลอะกิโล ยังก็ยังก็ตอดเจ้าของยังนี่นะต่อไปก็สิ นั่นน่ะมันเป็นจังได๋ถูก
ได้นอนมื้อนี้เหรอ
บ่ได้เอามานะ
ได้กับผมเดี๋ยวสิไอ้ก่อไฟลุยไฟแล้วเขาก็ยอม
อืม
เครื่องหม้อบิน
แปลงรถ ว่าจะรถไปสีเขาแล้วมับอยู่นี่
ม็อบ
ไปทุกคนแล้วสิติดแต่บ่ นี่ แล้วกับอันหันน็อตใส่ได้เสร็จแล้วเนาะ ไปไปลองติดกันเลยทุกคนมันสิติดได้บ่ ไปกันเลย ตอนนี้เพิ่นกำลังลองติดแล้ว ได้บ่
ไฟติดแล้ว ของเตือนนั่น
โอ้ได้เลยนะพ่อเนาะ ได้แล้ว พอรถนี่เป้แล้วก็แปลงอีกเป้แล้วก็แปลง
ใครจะมาแปลงได้เนาะ
อืม
แปลงบ่ได้เดี๋ยวได้ซื้อคันใหม่ ไปจ้องเงินซื้อคันใหม่แล้ว
เออ เป้เป้หลายเทื่อเติบแล้วก็มาแปลงก็ยังได้อยู่เนาะ
เออ
ก็ติดได้นะทุกคนเนาะ ติดได้แล้วไปบ่เป็นสวัสดีไหม มันก็ประกอบแล้วนะวันนี้น้องดิ่มสิเอามือ
โอ้โค้งเล็กวะ
พอสิ สิจอดรถอีแตน
อ่อนขึ้นมาที่ไหน
โอเคทุกคนวันนี้เพิ่นก็ได้อันแปลงรถให้น้องดิ่มแล้วเนาะแล้วก็รถก็ติดได้แล้ววันนี้น้องดิ่มก็จะเอามือนะทุกคนเนาะ เบิ่งว่าสิ ขี่ได้ฮอดส่ำใด ไปกันเลยทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้อันน้องดีมก็อันขับกลับเนาะ ก็ถือว่าแปลงสำเร็จแล้วทุกคน ตอนทำอิฐบ่ได้เอามาแปลงก็ติดยากยาก ก็ถือว่าขับ ได้แล้วทุกคนเนาะ นี่ ว้าว ทุกคนวันนี้น้องดีมก็ได้กลับมาฮอดเฮือนแล้วเนาะแต่ราคาอันน้องดีมก็ยังบ่ฮู้เท่าไหร่เดี๋ยวพ่อกลับมาแล้วก็สิถามพ่อเนาะว่าแปลงนี้หมดเท่าไหร่เนาะ โอเคทุกคนทุกคนวันนี้อันน้องดีมก็สิขอตัวลาไปก่อน อันราคาเนาะน้องดีมได้ถามพ่อละว่าอันเจ็ดสิบห้าพันกีบก็ตกเงินบาทก็สิถูกอยู่สองร้อยปลายบาทนะทุกคน โอเค จบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องดีมกับน้องได้ให้คลิปต่อไป สิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเลยทุกคน